ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เงินล้านวิ่งชนสี่ราศี โชคลาภลอยเด่น จะถูกหวยบนล่าง รับทรัพย์นับไม่ถ้วน อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน หลังจากราหูย้ายจะมีโอกาสที่จะได้ย้ายงานหรือเปลี่ยนงาน มีโอกาสที่จะได้ย้ายสมดั่งใจ หากใครไม่คิดจะโยกย้ายไปไหน ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนที่สูงขึ้น เรียกได้ว่าหน้าที่ใหม่ที่ปังกว่าเดิม ส่วนการเงินพุ่งกระฉูด คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ชีวิตหลังจากนี้จะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิม สอง ชาวราศีพิจิก ในช่วงนี้การเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ทั้งทางตรงและทางอ้อม หากผู้ประกอบกิจการต่างๆ ต้องการขยับขยายธุรกิจ สามารถทำได้ ดวงจะปัง ลูกค้ามากหน้าหลากตา มีเงินไหลเข้าบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ชีวิตที่เคยเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้หนี้สินหายเกลี้ยง ชีวิตจะมั่งคั่งร่ำรวย สาม ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนเป็นจังหวะแห่งการลงทุน หากท่านทำงานประจำ แน่นอนว่าสามารถที่จะประกอบอาชีพเสริมได้ การลงทุนครั้งนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด หรือบางท่านชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สามารถเลือกซื้อสลากไว้สักใบ จะถูกโฉลก มีโอกาสถูกสลากรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ช่วงนี้หน้าที่การงานดี มีสิทธิ์ได้ขยับขยายตำแหน่ง ช่วงนี้จะรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม หนี้สินที่เคยมีจะหมดสิ้น สุดท้ายนี้ ชาวราศีธนู ราศีธนู ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จากใครที่เคยทุกข์ยากลำบากใจ หลังจากนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ ก็เป็นเงินเป็นทอง แถมมีโอกาสที่จะโดดเด่นทางหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงความสำคัญ มีสิทธิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หากใครค้าขาย ช่วงนี้ค้าขายดีเยี่ยม มีโชคจากการเดินทาง ลูกค้าจะมากหน้าหลากตา เข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย ทำให้มีกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ดวงชะตาจะพุ่งไปสู่ในทิศทางที่ร่ำรวย ใครอยากได้อะไรให้รีบลงมือทำ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ